อ่ะ
โอเคไหมคะ
เหตุการณ์เป็นไงบ้าง
วันนี้เหตุการณ์วันนี้เป็น คือวันนี้ก่อนที่จะมางานนี้ค่ะ ก็พลอยไปทำงานตรงพระรามเก้าแล้วก็รถตู้พลอยก็ขับตรงใช่ไหมคะแต่มีรถคันหนึ่งรถตู้ก็อยู่เลนกลาง แล้วก็เออมันเป็นสี่แยกแล้วมีเลนเลี้ยวขวาสองเลนที่จะเลี้ยวขวาไปคลองตันแต่พลอยตรงไป ทีเนี้ยพอไฟเขียวปุ๊บพลอยก็ตรงไปของพลอยปกติ แต่มีรถคันหนึ่งขับพุ่งมาชนรถข้างๆพลอยแบบปาดปาดแล้วขึ้นขึ้นขึ้นไป แล้วพลอยก็แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็เหมือนปาดหน้ารถพลอยแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ขับแบบเร่งแบบเร่งเต็มที่แบบหนีอะค่ะคือแบบหนีเลยแล้วก็ทีเนี้ยแบบ คนขับรถพลอยก็เลยแบบเหยียบคันเร่งเต็มที่แล้วก็ขับไปปาดหน้ารถเขา
อ่า
คือแบบคือเขาหนีอะเข้าใจไหมเราก็เลยต้องทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอลงไปคนขับรถพลอยก็ถามว่าคุณทำอะไรคุณหนีทำไม ผู้หญิงเขาก็ตะโกนเป็นคนขับรถนะคะขับรถ Honda Civic ก็ตะโกนมาฉันไม่ได้หนี
ค่ะ
ฉันไม่ได้หนีหรอร้อยกว่าเมตรอะคุณขับเหยียบเต็มที่อะให้กล้องวงจรปิดก็จับได้อะเพราะว่าเห็นคุณหนีจริงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
พลอยก็ตกใจว่าจริงๆรถพลอยมันก็เสียหายประมาณนึงแต่ไม่ได้มากก็คือเป็นรอยเป็นคลื่นยาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าคือพลอยไม่ชอบพลอยรู้สึกว่ามันชนแล้วหนีมันไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบพลอยก็เลยลงไปแล้วเหมือนแบบคนขับรถพลอยก็แบบเจรจาอยู่แต่เหมือนผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมลงมาจากรถก็เลย พลอยก็ไม่อยากมีเรื่องมากพลอยก็อยู่เฉยๆละกันพลอยก็เลยถ่ายรูป snap เลยละกันถ้าคุณไม่ยอมรับฉันก็ snap ไว้ก่อนว่านี่รถทะเบียนนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็ in case ไว้ก่อนแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นพลอยก็นั่งแท็กซี่ไปทำงาน เพราะว่าคนขับรถก็ต้องเคลียร์แต่ว่าหลังจากนั้นคนเราก็บอกว่าโอเคผมได้บัตรประชาชนเขาแล้วคือตำรวจก็ถามว่ามีใบขับขี่ไหมไม่มีเคลียร์ไหมไม่เคลียร์ยื่นบัตรประชาชนมาให้ใบเดียวแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปเจอที่โรงพักแต่พอคนขับรถพลอยไปถึงโรงพักปุ๊บเขาก็ชิ่งหนีหายไปเลยทีนี้พลอยก็เลยรู้สึกว่าพลอยก็เลยต้องมีความจำเป็นที่ต้องลงอินสตาแกรมเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็น social network ที่มันได้ผลมากๆก็ขอให้มารายงานตัวแล้วก็เอ่อ ถ้าทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะถูกต้องตามกฎหมายรับผิดชอบตามกฎหมายคือพลอยก็ไม่ได้จะแบบมานั่งเอาเงินเลยหรอกแต่แบบแต่พลอยรู้สึกว่าถ้าแบบคุณทำผิดพลาดคุณก็ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ว่าคุณไปชนแล้วหนีอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วไม่อยากได้ไม่อยากใช้อินสตาแกรมเป็นอะไรอย่างงี้แต่ว่าพลอยรู้สึกมันเป็นประโยชน์กับพลอยมากว่าถ้าคุณชนแล้วหนี แล้วก็คุยแล้วตำรวจมาแล้วแต่คุณหนีอีกคุณไม่มาโรงพักผมก็ต้องประจานนะครับ
พี่พี่พลอยถ้าสมมติ
รถเราเสียหายเยอะไหมครับ
คือมันก็เสียหายมันมันก็คือมันก็ตามเรื่องค่ะมันก็เป็นเป็นรอยยาวเป็นคลื่นตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงประตูกลางอะไรเงี้ยแต่คือพลอยไม่ชอบพลอยถามว่าถ้าคุณหนีพลอยเสียตังค์ซ่อมเป็นได้ไหมพลอยซ่อมได้แต่พลอยไม่ชอบเพราะพลอยไม่ยุพลอยรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกันที่ว่าคุณชนแล้วหนีอ่ะทำไมอ่ะคุณทำอย่างนี้ทำไมแล้วแบบ
พี่พลอยถ้าแบบนี้นัดมาเคลียร์กันแล้วแล้วถ้าเขายังไม่มาอีกเราจะทำยังไงต่อ
ก็ทะเบียนเห็นหลาแล้วอะค่ะเพราะว่าก็คงต้องมาค่ะมันพลอยว่ากลับมาคุยทำตามให้มันถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบพลอยไม่ชอบอะคือถามอย่างที่พลอยบอกถามว่าพลอยจ่ายเองได้ไหมพลอยจ่ายเองได้พลอยมีปัญหาแต่พลอยไม่ชอบแบบชนแล้วไม่รับผิดชอบแล้วหนีอย่างเงี้ยมันรู้สึกมันไม่แฟร์อะไรเงี้ยค่ะ
เขาก็รู้แล้วว่าเป็นรถเราใช่ไหมครับ
เขาพลอยไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าอะแต่ว่าพลอยเดินลงมาเขาก็เหมือนแบบไม่ยอมลงจากรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็เลยแบบพี่ชวินคือคนขับรถเขาก็เหมือนแบบ ยืนนิ่งๆพลอยก็เลยแบบ โอเคพอรีบไปทำงานนะพี่ชวินพลอยก็เอากล้องมือถือเนี่ยถ่ายรูปไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นพลอยก็ไปทำงานแต่พอหลังจากพี่ชวินกลับมาบอกว่าเออเนี่ยผมไปรอที่โรงพักเขาไม่มา ใบขับขี่ก็ไม่มีมีแต่บัตรประชาชนเอามาให้แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าโอเคไปเจอที่โรงพักนะไม่มา
วันนี้เลยใช่ไหม
วันนี้เลยค่ะ
ช่วงเช้า
ก็เลยแบบไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องลงอินสตาแกรมแบบเหมือนแบบให้เขารู้ว่าเออเขาทำผิดนะคุณต้องมานะ
ไม่ได้ต้องการประจานสังคม
ไม่ พลอยพลอยทำผิดหรือเปล่าเปล่าพลอยรู้สึกว่าแบบคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกระทำอยู่แค่นั้นเองอะค่ะพลอยไม่ได้อยากจะแบบประจานหรือว่าอะไรแต่ว่าเฮ้ยพลอยไม่มีทางเลือกอะพลอยก็ต้องทำอย่างเงี้ยเพราะคุณเล่นชนแล้วหนีอะพลอยไม่ชอบอะ
พลอยค่ะว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาใช่ไหมคะ
พลอยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวให้คนขับรถก็จัดการแหละรถพลอยก็เป็นรอยยาวอยู่เนี่ย
ตั้งใจจะ
แล้วพลอยค่ะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เอาเรื่องไงบ้างคะ
ค่ะ
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยไหมคะ
เอาเรื่องที่สุดเลยไหม
ก็ก็คงดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะเดี๋ยวประกันก็คงแบบเออถ้าเขาแบบถ้าเขามาก็ดีก็ว่าเออเนี่ยเขาเป็นคนชนเรานะประกันเราก็เออทำเรื่องทำราวให้เราเพราะเราเคยมีประกันอยู่แล้วแต่แบบชนแล้วหนีเพราะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกันไปหน่อยอ่ะคุณจะทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยมันมันได้แค่นั้นนะคะ
แต่เราก็แจ้งความไปแล้วใช่ไหม
อืมแจ้งความในตำรวจมาเขาหนีอ่ะ
สอนอไหนคะพลอยสอนอไหน
ตอนไหนเอ่ย
ตรงพระรามเก้าสี่แยกพระรามเก้าเลยอะค่ะถ้ามีกล้องวิดีโอก็ก็สามารถแบบเปิดเปิดโชว์ได้อะมันเห็นเลยว่าเขาผิดเต็มๆอะไรเงี้ย
เห็นไปงานตอนกลางวันเนี่ยพี่ต้าพอเขารู้เรื่องเขาก็ตกใจมากพี่ต้าได้โทรไปหายังคะ
พี่ต้าเพิ่งโทรมาตอนเย็นอะไรเงี้ยว่าเป็นไรป้าบอกพลอยไม่เป็นไรแต่ว่าพลอยไม่รู้ว่าทำไงเขาชนแล้วหนีพลอยก็เลยต้องลงอินสตาแกรมเพื่อที่ว่าคนอื่นจะได้แบบเฮ้ยเขาจะได้รู้สึกละอายใจว่าเขาทำผิดแล้วเขาควรจะมารับผิดชอบในสิ่งที่แบบเขาทำแค่นั้นเองอะค่ะ
คือพลอยไม่ได้โทรบอกพี่ต้าเองเลยใช่ไหมเขาเห็นรูป
พลอยลงอินสตาแกรมคือพลอยรู้พอพลอยรู้ว่าเขาชิ่งพลอยลงอินสตาแกรมทันที
เออ
เพราะตอนแรกพลอยกะว่าโอเคไม่อะไรถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ก่อนแต่พอพลอยรู้ว่าเขาชิ่งปุ๊บอินสตาแกรมเท่านั้นที่จะทำให้คนรู้สึกละอายและผิดบาปได้